สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ สิงห์ศรีสะเกษครับ วันนี้ก็ เช่นเคยฮะ นำหลวงพ่อดิ่ง พระครูพิบูลธนารักษ์นะฮะ เจ้าคณะ แขวงอำเภอ บางปะกง เจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกง เดี๋ยวนะ <laughs> ผม เดี๋ยวผมอ่านกัน ชื่อวัดท่านยาวนะ อำเภอบางปะกงนะฮะ วัด วัดอุป วัด อุสภาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ จังหวัดฉะเชิงเทรา พระครูพิบูลธนารักษ์ นะหรือที่เราเรียกกัน สมัยนั้นนะหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว นะแขวงอำเภอบางปะกงนะ เจ้าคณะ เจ้าคณะนะ ตอนสมัยนั้นท่านเป็นเจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกงนะฮะ วัดอุสภาราม จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ นะครับ ก็ นำมาให้เพื่อนๆนะผมเคยทำคลิป ไว้แล้วนะครั้งหนึ่งแต่มันมันมันนานแล้ว ถ้าเพื่อนไม่ย้อนดูก็ก็ก็ไม่ไม่รู้นะฮะก็เลย ก็เลยนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่ง ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะก่อนอื่น กดไลค์กด กระดิ่งกด ซับสไครบ์ นั่นแหละครับเป็นกำลังใจให้สิงห์ศรีสะเกษนะครับ นำพระโบราณพระนิยมนิยมพระเก่าๆนะฮะมาให้เพื่อนๆชมกัน เนี่ยเป็นหลวงพ่อดิ่งนะหลวงพ่อดิ่ง เป็นคณาจารย์ที่ มีชื่อเสียงนะคนนิยมชมชอบ นี่เป็นด้านหลังนะฮะพศ สองสี่แปดหนึ่งนะครับ เหรียญก็ยังสวยฮะยังสวยยังคม เหรียญยังน่ารักอยู่ครับ เพื่อนๆชอบก็ เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรให้ ไว้นะฮะก็ติดต่อผมได้เลยครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับ เนื้อทองแดงลมดำ นะฮะเป็นเหรียญปั๊มนะฮะปั๊ม เป็นเหรียญปั๊ม ไม่ใช่มีใบตัดนะเป็นเหรียญปั๊ม นะฮะ เห็นไหมผมไม่เปิดไฟแล้วมันก็จะ ไม่ค่อยชัดนะฮะเห็นไหมเนี่ยนะฮะ เนี่ยถ้าเปิดไฟก็จะชัดหน่อยแสงจะเข้มนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ ถ้าชอบก็ อยากแบ่งปันฮะ มาได้เลยครับเดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ฮะ ติดต่อผมได้เลยฮะโทรหาผมเดี๋ยวผมโทรกลับครับ เป็นเหรียญโบราณนะเหรียญนี้ นิยมมากนะในใน เซียนที่เขาเล่นเขาอะไรกันนะนิยมฮะ นี่ครับ เป็นเหรียญโบราณนะ เป็น พระเครื่องโบราณเกจิ ที่ดังนะใครมีครอบครองเหรียญนี้ ก็ถือว่า สุดยอดครับ ทุกอย่างฮะค้าขาย ร่ำรวย เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีแต่ ความโชคดีฮะ แคล้วคลาดปลอดภัยฮะ หลวงพ่อดิ่งนะฮะวัดบางวัวสมัยเก่านะฮะ เป็นปั๊มข้างกระบอก หูเชื่อมนะฮะหูเชื่อม เป็นเหรียญโบราณนะครับ ครับ ก็พอสมควรนะครับเพื่อนๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์ กดกระดิ่งกดติดตาม นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปไม่พลาดพระเกจิดังๆฮะเดี๋ยวผมลงให้เพื่อนๆชมนะผมมีเยอะฮะเป็นพันๆเลย สมัยที่ผม เป็นวัยรุ่นนะผมจะเช่าและชอบ นะฮะก็ ตอนนี้ก็ เศรษฐกิจนะฮะเกี่ยวกับ ทุกอย่างฮะบ้านเมืองเรา สถานการณ์ทุกวันนี้ก็ต้อง ขยันขันแข็งฮะ ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ ก่อนจบคลิปก็ก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญฮะอย่าเจ็บอย่าจน ดูแลคนรอบข้างนะดูแลเพื่อนๆดูแล ตัวเองด้วยครับเจริญในหน้าที่การงานนะครับทุกๆคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ